สวัสดีค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งจะมีเนื้อหา เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หมายถึงวิธีการและก็ขั้นตอนที่ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้หรือว่าแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ซึ่งแบ่งเป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์สอง ก็คือกระทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และสามก็คือจิตวิทยาศาสตร์อ่ะสามประเภทนี้เราจะเรียกมันว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์อ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อแรกก่อนก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์อ่ะจำไว้นะลูกนะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทก็คือหนึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์สองก็คือทักษะวิทยาศาสตร์และสามจิตวิทยาศาสตร์อ่ะสามประเภทนี้เราจะเรียกมันว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์อ่ะมาดูประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งก็คือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์วิธีการทางวิทยาศาสตร์คือขั้นตอนการทำงานอย่างมีระบบของนักวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ประกอบด้วยห้าขั้นตอน ประกอบด้วยห้าขั้นตอนวิธีการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ลูกนะต้องคิดอย่างเป็นระบบคิดยังไงบ้างมาดูขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการระบุปัญหาการระบุปัญหาหมายถึงว่าเป็นการที่จะตั้งคำถามที่จะเกิดขึ้น จากการที่เราสังเกตสิ่งต่างๆขึ้นซึ่ง การสังเกตควรระวังอย่างละเอียดรอบคอบเช่นในกรณีนี้ คุณครูมีแอปเปิลอยู่หนึ่งลูกอ่ะตามรูปเลยคุณครูมีแอปเปิลอยู่หนึ่งลูกคุณครูมีความสงสัยว่าทำไม แอปเปิล พอเวลาเอามาปอก ปอกเปลือกทำไมถึงมีสีดำอ่ะอันนั้นเป็นการตั้งคำถามคุณครูสงสัยแล้วตอนแรกคุณครูเห็นก่อนเห็นว่าเออทำไมตอนที่เราเอาแอปเปิลมาตอนที่ยังไม่ปอกเปลือกมันก็อยู่น่ากินปกติแต่พอเราปอกเปลือกปุ๊บจากแอปเปิล ที่มันอยู่น่ากินเปลือกของมันมันเป็นสีดำมันดูไม่น่ากินอ่ะครูก็มีการตั้งปัญหาระบุปัญหาขึ้นมาต่อไปวิธีการที่สองวิธีการที่สองก็คือการตั้งสมมติฐานเหมือนที่คุณครูเคยบอกไปในห้องเรียนว่าการตั้งสมมติฐานคือการอะไรลูกการคาดคะเนคำตอบของคำถามที่ต้องการศึกษาไว้ล่วงหน้าโดยใช้ความรู้เดิมอะที่เราเอามาช่วยในการคาดคะเนคำตอบอ่ะนั่นเราเรียกว่าการตั้งสมมติฐานกรณี อ่ะตัวนี้ตัวอย่างก็คือ คุณครูตั้งสมมติฐานว่าแอปเปิลที่ไม่มีเปลือกหุ้มอาจทำให้เนื้อแอปเปิลมีสีที่เปลี่ยนไปอันนี้ก็คือสมมติฐานของคุณครูคุณครูคิดว่าอ๋อแอปเปิลที่มันไม่มีเปลือกอ่ะ พอมันไม่มีเปลือกหุ้มแล้วสีของเนื้อมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอันนี้สมมติฐานของคุณครูทีนี้มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามก็บอกว่าเป็นการรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราไปศึกษารวบรวมข้อมูลด้วยวิธีต่างๆ เช่น หนูสังเกต หนูอาจจะมีการสำรวจ หรืออาจจะมีการทดลอง เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งข้อมูล แล้วก็เราต้องบันทึกข้อมูลไว้ด้วย อ่ะ เราจะเรียกมันว่าการรวบรวมข้อมูล อ่ะ ในกรณีนี้คุณครูอยากรู้ว่าทำไมแอปเปิลมันถึง พอเราปอกเปลือกแล้วมันถึงมีสีดำ อ่ะ เปลือกของมันมีสีดำ มีสีคล้ำ มันไม่น่ากิน คุณครูก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ต อ่ะ search ใน Google ดู แล้วทีนี้ลองเอาข้อมูลมาศึกษามาเปรียบเทียบกันดู แล้วก็จดบันทึกข้อมูลที่ได้นั้นไว้ จากนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาทำยังไงต่อ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วนะว่ามีห้าขั้นตอน พอขั้นตอนที่สี่ปุ๊บเขาบอกว่าคือการวิเคราะห์ข้อมูล อ่ะ เมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาแล้ว พอได้ข้อมูลมาแล้วปุ๊บ เราเอามาวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูลก็หมายถึงว่าเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลนี่แหละ ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจ การค้นคว้า หรือการทดลอง อ่ะ แล้วแต่เราเอามาแปลความหมายเพื่อที่จะนำไปสรุปผลทีนี้ อ่า ในกรณีของคุณครู คุณครูได้ตัวอย่างมาแล้ว คุณครูได้ตัวอย่างมาว่า เมื่อเราปอกเปลือกออกมาเนื้อของแอปเปิลจะสัมผัสกับออกซิเจน อ่า พอเนื้อของแอปเปิลสัมผัสกับออกซิเจนปุ๊บ กลายเป็นว่าอากาศเนี่ยมันมีการทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อของแอปเปิล อ่ะ จึงส่งผลให้แอปเปิลเปลี่ยนจากเนื้อสีเหลืองอ่อนเป็นเนื้อสีเหลืองคล้ำ อ่ะ อ่ะ คุณครูสรุปได้มาแล้วว่าแอปเปิลเนี่ยมันเกิดการทำปฏิกิริยาเคมีระหว่างออกซิเจนกับสารเคมีที่อยู่ในเนื้อแอปเปิล พอมันทำปฏิกิริยาเคมีกันปุ๊บ จากนั้นมันก็เลยทำให้เนื้อของแอปเปิลเปลี่ยนสีไป อ่า นี่คุณครูได้ข้อมูลมาแบบนี้ อ่ะ ต่อไป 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 ขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางวิทยาศาสตร์คือการอะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือการสรุปผล หมายถึงว่าเราเอาข้อมูลที่เราค้นคว้ามา ที่เราศึกษามานำมาวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เสร็จขั้นตอนสุดท้ายคือการสรุปผล การสรุปผลจึงเป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ผลข้อมูล เพื่อที่จะตรวจสอบว่าตรงกับคำตอบที่เราคาดคะเนไว้หรือไม่ แล้วนำคำตอบนั้นแหละมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ลูก ห้าขั้นตอนเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไป ห้าขั้นตอน อ่ะ ห้าขั้นตอนมีอะไรบ้าง หนึ่ง การ ระบุปัญหา สอง การตั้ง สมมุติฐาน สาม คือการ ค้นคว้าหาความรู้ สี่ คือการ วิเคราะห์ข้อมูล ห้า คือการสรุปผล อ่ะ ห้าขั้นตอน วิธีการทางวิทยาศาสตร์มีด้วยกัน ห้า ขั้นตอน อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ทีนี้ภาระงานของนักเรียนก็คือ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกันสรุปขั้นตอนการทำงานของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เมื่อกี้บอกไปแล้วมีห้าขั้นตอนมีอะไรบ้าง ให้หนูสรุปลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ของตนเอง ทุกคนต้องมีสมุดวิทยาศาสตร์คนละหนึ่งเล่ม เขียนชื่อเขียนวิชาเขียนเลขที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทำลงในสมุดนั้น จากนั้นทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ